สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมซอมบี้นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นกับเพื่อนนะครับ เนี่ยเพื่อน เพื่อนโหดไหมเพื่อนยิงไม่โดนเลย เพื่อนโหดไหมเพื่อนโหดไหม ยิงไม่โดนเลยไหม เพื่อนเห็นไหมเพื่อนยิงไม่โดนเอามาไม่เพื่อน อันนี้ผมเล่นคนละที่กันนะครับ ผมเล่นหัวท่าเพื่อนเล่นในบ้าน อายเพื่อนเราพูดมาเล่นหลัง หัวท่า ชื่อช่องชื่ออัดคลิปไม่ใช่เรื่องยาก ใช่ไปบอกเพื่อนด้วย นะอะไรได้ไปบอกเพื่อนใช่ โอ้ยไปยิง แล้วเพื่อนเถื่อนตามมานี่เพื่อน อ๋อเข้าไปทำไมในบ้านมันมีอะไรอะ ตามมานี่ตามมานี่ ตามมานี่เพื่อน ตามมานี่ เออนั่นแหละ ดี ตามมาตามมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามมานี่ตามมานี่ ตามมานี่ เดี๋ยวไป เข้าร้านค้า หรืออะไร กระสุนไรเฟิล กระสุนไรเฟิลกล่องละ4 บาท โอ้โห โคตรดีแล้วแม็กนัมไปยิงโคตรกาก เดี๋ยวไอ้ปืนนี่เอาไว้ให้เพื่อนไหม เอาไปให้เพื่อนเลยอะ เอาแล้วเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนไม่รู้อยู่ไหนครับ เดี๋ยวหาน้องก่อน เอาน้องหายแล้ว น้องเอา ไปเล่นไหนแล้วนี่ เจอแวบเดียวหายเลยครับ เอ้าเพื่อนหาย เอาแล้ว เพื่อนหายไปไหนแล้วเนี่ย เอา เพื่อนหายแล้ว เอาเพื่อนอยู่ตรงนั้นน่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาปืนไหม เออเพื่อนไม่ได้ต่อเออผมเล่นคนละที เพื่อนตามมาดิเพื่อน เพื่อนเร็ว เพื่อน โอ้ยเพื่อนตามมานี่ ผมจะใบ้ครับให้เพื่อนตามมาเก็บปืนเนี่ย เพราะว่าผมพูดไม่ได้มันไม่มีไมค์ครับ เออเดี๋ยวรถอาหารจะไม่แล้ว ไม่มีอาหารมีแต่โค้กครับ เอาแล้ว วันนี้มันตายไหมครับ เพื่อนตามมานี่เดี๋ยว โอ้อาหารคือเอาก่อนเอาก่อน โอ้น้ำไม่มีแล้วเขานี่ผมจะตายไหมเนี่ยเอ้า น้ำเหลือ35ลดอาหารเหลือ50เลือดเหลือ51ลดอาหารกับ อะไรวะเพื่อน เอาแล้วผมไปหาน้ำก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เพื่อนตามมานี่อย่ายิงดิ ตามมานี่เพื่อนตามมาเดี๋ยวเพื่อนยิงใส่เด็กเลยเดี๋ยว ตามมานี่เพื่อนเพื่อน เพื่อนตามมานี่ ตามมาครับ ตามมา ตามมานี่เพื่อนออกมาให้ เห็นไหมเนี่ย นั่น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  ช็อต หักแล้วเพื่อน เอ้าลืมนี่โดด ลุกแล้ว กรีนเชสเตอร์ความโจมตี20ดี ไม่ต้องไปรีรถแม็กนัมไม่ต้อง เฮ้ยตามมานี่เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาไปเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมไอ้ควายเออ ควายจริงๆไม่ออกมาตาม เฮ้ยอย่าควายดิ ไม่เล่นนะ เหลืออาหารเหลือ31เลยนะ ไม่เล่นนะ อย่าเล่นนะ เพื่อน ตามมา เฮ้ย อันถึงไหมเนี่ยขี้เกียจให้มันหายไปเลย ไปหาน้ำกินก่อนเดี๋ยวตาย ไม่ได้ไม่ได้ กระสุนเหลืออีก5/5ตอนนี้เหงื่อผมเริ่มออกแล้ว ก็จบไหมจบไหมเนี่ย4 นาทีจะจบไหม ไม่มีน้ำบุ้ม เอาแล้ว งานงอกเลยครับ เพื่อน เห็นปืนไหม ควาย หายแล้ว หรือเก็บไปแล้ววะเอาเพื่อนเพื่อน เอาตัดไม้อยู่ เอาแม็กนัมไม่มี แต่ปืน ธนู ไม่มี ไปอะ เดี๋ยว เล็งหัวก่อนเล็งหัวแล้วก็ ว้าว ไม่ดูแล้ว นัดเดียวโจด2 นัดโจดเลยครับ ไอ้นี่ความโจมตีเท่าไหร่วะไรเพื่อน เอาโฆษณาเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ
ไม่ได้อยู่ใกล้รถแต่มีเหตุ
มาแล้วครับ เอาเพื่อน ตามมาดิ ไอ้ปืนนี่ความโจมตีเท่าไหร่วะความโจมตี20เอ้ยความโจมตี60ปืนนี้ความโจมตี57ก็เท่ากันปืนไรเฟิล แต่ไม่เท่ากันมันความแรงนะ นี่ผมกินนอน เอาเพื่อนหลุดมาแล้ว เอา ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับ จะจบไหมเนี่ย